สองแนวสองทางต่างชีวิต ต่างที่ต่างทิศมาคิดสื่อ สองมุมสองมองมาลองคิด พื้นที่เพียงนิดความหมายอยู่ไหน อยากให้เห็นความจริงบางอย่าง ต่างที่รับที่รู้ฉันไร สื่อความหมายความจริงใหม่ๆ เปิดดวงตาและเปิดดวงใจ สองกำลังสื่อ พื้นที่ความคิดความฝันความหวัง พลังของวันใหม่
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ2กำลังสื่อครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับพลังของน้องๆเยาวชนที่ลุกขึ้นมาสื่อสารเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชุมชนด้วยเครื่องมือที่น้องๆเขาผลิตครับ2พลังที่ช่วยกันสื่อสารก็สามารถสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในสังคมได้ครับ2กำลังสื่อวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปแอวเมืองเหนือที่จังหวัดเชียงรายครับเพื่อไปพบกับน้องๆเยาวชน2กลุ่ม2พื้นที่ที่ลุกขึ้นมาสื่อสารด้วยหนังสั้นเพราะพวกเขาเชื่อว่าสื่อที่พวกเขาร่วมกันทำขึ้นมานี้จะช่วยป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในชุมชนได้ครับ นี่ครับเยาวชนจากศูนย์เพื่อน้องหญิงอำเภอพานครับ และนี่น้องๆกลุ่มลูกหญิงอำเภอเชียงของครับ ท่ามกลางปัญหาที่ท้าทาย2กลุ่มจะสร้างพลังในการสื่อสารอย่างไรและผลที่ออกมาจะเป็นแบบไหนเราไปติดตามใน2กำลังสื่อวันนี้เลยครับ ที่นี่ตำบลแม่อ้ออำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับชุมชนที่นี่ผู้คนส่วนใหญ่ก็ทำไร่ทำนาครับใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับ
เป็นยังอะ
เจ้า
จังไหนมาก็เดี๋ยวนี้สิเหลือสลามมานี่
ไปจ่อยพี่เหรียญมา
และที่นี่คือพื้นที่ทำงานของน้องๆเยาวชนศูนย์เพื่อน้องหญิงครับ
ทำกิจกรรมมาเล่นดนตรีจัดวิทยุแล้วก็ ทำหนังสั้นเกี่ยวกับเรื่องค้ามนุษย์สิทธิเด็ก แล้วก็ทำกิจกรรมรณรงค์ยุติการค้าเด็กแล้วก็ สิทธิเด็กนะครับ เนาะ ฮะ
เด็ก พบเห็นหรือสงสัยเด็ก
เด็ก แหมพบเห็นหรือสงสัยเด็กถูกค้ามนุษย์การค้ามนุษย์นะครับหมายถึงนะครับการจัดหาการขนส่ง การส่งต่อนะครับการจัดให้ที่อยู่อาศัยนะครับหรือการรับไว้ซึ่งบุคคลนะครับโดยวิธีขู่เข็ญนะครับการใช้ กำลังนะครับหรือการบีบบังคับนะครับในรูปแบบ อื่นใดนะครับด้วยการลักพา
ภารกิจหลักของศูนย์เพื่อน้องหญิงก็คือการคุ้มครองป้องกันการใช้แรงงานเด็กแล้วก็ยังช่วยเด็กๆไม่ให้ถูกหลอกไปเกี่ยวข้องกับขบวนการค้าประเวณีครับยังไม่หมดนะครับพวกเขายังทำกิจกรรมที่ช่วยให้ความรู้เรื่องสิทธิมนุษยชนในรูปแบบต่างๆอีกด้วยครับ อำเภอเชียงของเป็นอำเภอที่มีเขตติดต่อกับประเทศลาวครับผู้คนทั้งสองฝั่งไปมาหาสู่กันทางเรือ แต่เมื่อมีสะพานมิตรภาพแห่งที่ 4 เกิดขึ้นการข้ามไปมาหาสู่กันก็ง่ายขึ้นครับ
ถ้าเปิดสะพานนี้คือหนูก็คิดว่าน่าจะมีเด็กแบบว่า เด็กที่เล่นร่อนนะคะอาจจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเนี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีแบบคน ที่แบบว่ายังไงอะคะแบบขอทานเพิ่มมากขึ้นแล้วก็คนที่ไม่ได้ดูแลคนแก่เงี้ยค่ะก็คงอาจจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ พ่อแม่หย่าร้างกันนะคะทางเชียงของเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
น้องๆกลุ่มนี้รวมตัวกันในชื่อกลุ่มลูกหญิงครับ เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะถูกล่อลวงจากวงจรการค้ามนุษย์ครับ
ก่อนที่หนูจะมารู้จักศูนย์ลูกหญิงก็หนูก็รู้ หนูก็มาเรียนเพราะว่าบ้านหนูอยู่บนดอยนะคะหนูก็มาอยู่ตั้งแต่ประมาณป.1 ทีนี้พ่อกับแม่ก็บอกว่าถ้าจะส่งอีกปีหนึ่งเนี่ยก็คงไม่ไหวแล้วเพราะว่า มันค่าใช้จ่ายแล้วก็เยอะแล้วก็มันหนูอยู่กับน้องสาว2คนถ้าศูนย์ลูกหญิงเนี่ยไม่ช่วยหนูก็คงอาจจะไม่ได้เรียนแล้วเพราะว่า หนูเป็นพี่ด้วย
คุณเป็นดวงอาทิตย์นะคะ ถ้าสมมติไม่มีดวงอาทิตย์เราก็ ไม่เห็นแสงใช่ไหมคะก็บอกคุณตู่นะคะถ้าคุณตู่ไม่ให้แสงสว่างพวกหนูก็ไม่ได้มาเรียนหนังสือนะคะ
อย่าร้องไห้นะ
อย่าร้องไห้ร้องไห้
อยากกลับไปบ้าน
น้องๆกลุ่มนี้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันที่บ้านพักของกลุ่มลูกหญิงครับ กิจกรรมหลักที่กลุ่มนี้ทำก็คือการป้องกันเด็กและช่วยเหลือเด็กไม่ให้ตกอยู่ในขบวนการการค้ามนุษย์ครับ หรือตกอยู่ในสภาวะเสี่ยงต่อการถูกล่อลวงไปใช้แรงงาน หรือการขายบริการทางเพศครับ
พอมาอยู่ปุ๊บหนูก็มีความรู้สึกว่าไม่เหมือนแบบที่หนูเคยเจอมาเขาเอาใจใส่แบบเขาให้ความอบอุ่นกับเราอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าบ้านเราจะอยู่บนดอยอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ถูกทิ้งนะแบบเนี้ยรู้สึกว่าหนูพัฒนาหลายๆด้านนะคะจากการอบรมของครูตูแล้วก็จาก ที่จะมีการจัดค่ายต่างๆอย่างเช่น การค้ามนุษย์แล้วก็มีหลายๆนะคะมีเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่าหลายอย่างที่ครูตู่จัดให้แล้วก็มีการฝึกอาชีพต่างๆอย่างเช่นทำกับข้าวแล้วก็ทำขนมถ้าเราจบม.3 นะแล้วเราไม่ได้เรียนต่ออย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีว่าเราก็สามารถที่จะไปทำอาชีพเหล่านี้ก็ได้นะแบบเนี้ย
เมื่อกลุ่มหนึ่งทำงานรณรงค์เพื่อยุติการค้ามนุษย์ ขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่อขบวนการค้ามนุษย์ ทั้งสองกลุ่มจึงต้องมาเจอกันครับ
มีโปรแกรมจะถ่ายหนังสั้นเรื่องหนึ่ง เขาจะถ่ายเรื่องอะไรอย่างดีและก็แนวใด เนี่ยไปทำกับศูนย์ลูกหญิงที่เชียงของ ศูนย์ลูกหญิงก็ทำเกี่ยวกับสิทธิเด็กการค้ามนุษย์อีกอะ เราก็มีกิจกรรมทำหนังสั้นร่วมกับศูนย์ลูกหญิงที่ เชียงของนะครับ ก็เดินทางไปแลกเปลี่ยนข้อมูลสถานการณ์พื้นที่เชียงของกับอำเภอพานนะครับ หนังสั้นที่พวกเราทำกับศูนย์ลูกหญิงนะครับ ก็ ประเด็น การค้ามนุษย์นะครับ
เรามาตามดูกันนะครับว่าทั้งสองกลุ่มจะทำอะไรกันต่อไป
ส่วนใหญ่นะคะอาจจะทำงานพวกโรงงานนะคะ ไปทำงานพวกโรงงานเยอะมากขึ้นนะคะเพราะว่าพ่อแม่ก็ แบบ ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็
แม่ไม่มีเงินให้ไปเรียนหนังสือค่ะก็เลยไปทำงานหารายได้เสริมอะค่ะ
บางคนก็ไปทำงานที่ร้านอาหารค่ะ
ที่อำเภอพานก็จะแตกต่างจากที่เชียงของนะครับเนื่องจากว่าที่เชียงของเนี่ยจะติดอยู่กับ เขตชายแดนใช่ไหมครับตรงลาวครับผม
ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงต้องสอบถามพยาน
ที่ทั้งสองกลุ่มเลือกสื่อสารด้วยหนังสั้นเพราะเป็นสื่อที่กลุ่มศูนย์เพื่อน้องหญิงเคยทำมาก่อนครับและกลุ่มลูกหญิงเองก็สนใจในการทำหนังสั้นอีกอย่างก็เข้าถึงชุมชนได้ง่ายครับ
ไม่บุ้ม
สเลดสเลดฟานกัน
สเลด
สเลด
เบน
เสื้อส้มสเลด
เบนสเลดค่ะหนึ่งผู้กำกับค่ะ
กล้องพร้อม พร้อม เสียงพร้อม พร้อม สเลด
เรามาติดตามกันนะครับว่าหนังสั้นที่น้องๆช่วยกันครั้งนี้จะน่าดูและน่าสนใจขนาดไหนครับ
ครับ
นักแสดงยังมือใหม่ครับก็ต้องเล่นกันหลายรอบกว่าที่จะผ่านไปได้ครับ
เป็นไงทำอะไรอยู่
ครับ
ขอ เนียนๆหน่อยนะครับไม่ต้องแข็ง
หนังสั้นที่เล่าเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่งที่กลัวว่าตัวเองจะตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ น้องเขาจะมีทางออกอย่างไร ต้องติดตามดูในผลงานของน้องๆครับ หลังถ่ายทำตัดต่อเสร็จเรียบร้อย น้องๆวางแผนที่จะเอาหนังสั้นไปฉายกันที่บ้านสองพี่น้อง ตำบลริมโขงครับ
ใครมีคำถามไหมคะ ก่อนที่จะแยกย้ายกันแล้วพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่
บ้านสองพี่น้องเป็นหมู่บ้านที่น้องๆทั้งสองกลุ่มมองว่าเป็นหมู่บ้านที่เด็กๆไม่ได้เรียนหนังสือและเสี่ยงที่จะถูกล่อลวงตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ครับ ชาวบ้านและเด็กๆทยอยมาดูหนังกันเยอะเลยทีเดียวครับ เรามาดูผลงานของน้องๆไปพร้อมๆกันเลยครับ
งาเจนากายาแม่เวงาปางาแม่และอนาคาเกเสียเวงาขอมปากโกคิมมาเสียเวอาเพจิขอยันเอติผาผาโกคิวเสียเวนาซิคาเลมายาฮีอุลาโกสุสุไกเวกาติปิโลเวสุเอติผาโกสุฮิเลเวมบายายายงาชอติผาโกสุเตใจและไกเวแต่เตกุสาเวอามาอามาโมเตกะ แต่เตโกโอปาโอแม และโอนาฟุบายาใช้ปิโลเว งานาซิคิมมาฮิกาดา กายคะเลดาดายาติปีเตเลซูมาฮิเลไกเว ฟูบาโอเวยาสุโอเมหายาสุปิโลโกดาเจ้า
阿爸阿妈哦，𠊎无啥去注意过，𠊎我欲无摆去倒腰咧。
ยามิว โอปาแค่ผู้มาจ่อและสื่อให้ละจุยมาจ่อ
Tawˆ e leh kanˉ ca te-o.
Shu ehˉ nehˆ, awˬ suhˉ ehˉ nehˆ heˆ k'ai ve na siˉ heˆ ve.
Heˆ k'ai kaꞈ awˬ pa nawˬ shu henˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ leh.
Ngaˬ dawˇ maˇ tawˆ, naˍ siˉ maˇ heˆ k'o, kanˉ maˇ te kuiˬ naˍ maˇ suhˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, shu meh le kanˉ te piˇ lawˬ ve ในเมือง haꞈ oˇ ve yawˇ k'oˆ ve, งานสบาย k'o, meh le ngaˬ pa ngaˬ meh hk'a geh awˬ laˬ ve.
น้องฝ้าย น้องฝ้าย
อ้าว พี่ดาว กลับมาเมื่อไหร่
โอ้ คิดถึงจังเลย น้องฝ้าย น้องฝ้ายจะจบ ม.3 แล้วใช่ไหม แล้วคิดหรือยังว่าจะไปทำงาน หรือว่าจะเรียนต่อ หรือว่าจะทำยังไงต่อไป
ก็อยากเรียนนะ แต่พ่อแม่ไม่มีเงินส่งเรียนน่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้น น้องฝ้ายก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนนะว่าเวลาเราจะไปทำงานอย่างเงี้ย เราจะไปทำงานเกี่ยวกับอะไร แล้วงานที่เราไปทำนั้นน่ะ ดีหรือว่ามันเป็นยังไง เราต้องศึกษาข้อมูลให้รู้แน่จริงก่อน ก่อนที่เราจะไปทำงาน เพราะไม่งั้นเราอาจจะถูกหลอกไปก็ได้นะ
น้องฝ้าย พี่อะเรียนอยู่ กศน. แล้วก็ทำงานไปด้วยนะ พี่ก็อยู่ศูนย์แล้วก็เรียนไปด้วยนะ
แบบพี่ก็ได้นะ พี่ทำงานฝีมือ แล้วก็เรียน กศน. ไปด้วย หารายได้
เห็นไหมล่ะน้องฝ้าย ถึงแม้ว่าเราอะนะไม่ได้เรียนในระบบอย่างเงี้ยนะ เราก็สามารถออกมาทำงาน แล้วเราก็เรียนไปด้วยอย่างกับพี่ๆ ไง แล้วอาจจะเอาเงินส่วนหนึ่งของเราที่เราทำงานเนี่ยไปให้พ่อกับแม่ของเราไปที่บ้านก็ได้ แล้วเราก็จะมีเงินใช้ด้วย
ขอบคุณพวกพี่ที่แนะนำให้นะคะ
ไม่เป็นไร งั้นเรากลับบ้านกันเถอะเนาะ
ไป
Oˇ ve k'oˆ ve hk'aˇ, oˇ ve baꞈ k'awꞈ lawˉ peꞈ laˇ shawˍ k'o, oˇ ve ngaˬ kanˉ te piˇ lawˬ ve. Ngaˬ kawˆ daꞈ a. Ngaˬ hk'aw paˇ k'ai kuiˬ naˍ maˇ suhˍ-oˬ.
นะ ดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไง
เห็นเด็กสองกลุ่มเข้ามาทำงานด้วยกันเนี่ย เราก็ คิดว่าเราเห็น พลังของเยาวชนทั้งสองกลุ่มเนี่ยเป็นพลังเล็กๆที่พยายามที่จะ เข้ามาเปลี่ยนแปลง ปัญหาที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในชุมชน คือไม่ใช่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ว่าเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะแต่ว่า อย่างกลุ่มของเพื่อนน้องหญิงเนี่ยเข้ามาก็เป็นการจุดประกายให้กลุ่ม น้องๆที่มาจากหมู่บ้านชายแดนเนี่ย ลุกขึ้นมาทำประเด็นปัญหาเหมือนการได้ เสริมพลังซึ่งกันและกัน พลังของเยาวชนสองกลุ่มเนี่ยอาจจะเป็นการจุดประกายเล็กๆในการเปลี่ยนแปลงชุมชน
Ngaˬ kawˆ daꞈ-a.
นอกจากจะฉายหนังให้กับชาวบ้านดูแล้ว หนังของน้องๆ ยังถูกส่งต่อไปฉายในตำบลใกล้เคียงอีกด้วยนะครับ
ตอนนี้ชุมชนฤดูการเก็บตัวแขกไปก่อนครับ รอนลาวเนาะ พอเฮียงสื่อน่ะมาเก็บตัวตั้งฝั่งเด้นะนี่นะ
วัตถุนิยมอ่ะ คืออย่างมันต้องการไอ้เทคโนโลยีแบบใหม่ ในเมื่อได้ต้องการเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วถ้าบ่ได้ปุ๊บ วิธีการก็คือฆ่าเนาะเอาตัวเข้าไปแลกในสภาน่ะแอมน้อยนี่ มันจะมีเด็กเล่ร่อนนะไม่เนาะเด็กเล่ร่อน เด็กลูกกรรมกรหน่อยน้อยเนาะแม่นก็อันนี้เขาแอมน้อยเขาเจอปัญหาแน่
หลังจากนะครับเราฉายหนังให้ผู้ใหญ่หรือว่าเยาวชนในพื้นที่เชียงของได้ดูแล้ว ผมว่าผู้ใหญ่ น่าจะสร้างกลไกเพื่อมาป้องกันการค้ามนุษย์ การล่อลวงผู้หญิงไปค้าบริการ แล้วก็ การใช้แรงงานเด็กอะครับ
ก็ อาย <laughs> อายแล้วก็ดีใจด้วยเพราะว่าไม่คิดว่า เขาจะมาดูของเราเยอะขนาดนี้นะคะ รู้สึกดีรู้สึกดีใจด้วยถ้ามีโอกาสก็อยากให้ไปให้พ่อกับแม่ดู
สองใจสองแรงแสวงหา จุดหมายไขว่คว้าช่วยกันสื่อ สองแววสองวัย
สองกลุ่มสองพลังที่ช่วยกันสื่อสาร
ใส่ความหวัง
นำไปสู่การแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่เพื่อชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเด็กๆและคนในชุมชนครับ
ไม่ย่น ไม่ยั้ง พลัง สื่อ สองกำลังสื่อ
การรวมพลังของน้องๆทั้งสองกลุ่มที่ช่วยกันบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชุมชนของพวกเขาผ่านหนังสั้น สิ่งที่ตามมานั่นก็คือการตื่นตัวของคนในชุมชนครับที่พวกเขาจะต้องลุกขึ้นมาเพื่อสร้างกลไกบางอย่างเพื่อป้องกันการค้ามนุษย์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกหลานและคนในชุมชนได้ครับ ติดตามชมรายการย้อนหลังหรืออัปเดตข่าวสารความคืบหน้าของ2กำลังสื่อได้ที่ Facebook Fanpage รายการ2กำลังสื่อหรืออีเมลที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ ในสัปดาห์หน้า2กำลังสื่อจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนและจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สองกำลังสื่อ พื้นที่ความคิดความฝันความหวัง พลังของวันใหม่